ครับ
เอาเลยเนาะเอาเลยเนาะก็มองไปทาง
เอาเลยนะ
อ่ะพี่อุ้มครับขออนุญาตถามกับการที่ตัดสินใจในการที่เปลี่ยนไซส์หน้าอกเป็นไงบ้างครับพี่
Comeback แล้วค่ะ comeback อย่างที่บอกค่ะว่าก็ต้องกลับมาทำการทำงานต้องกลับมาทวงบัลลังก์
Comeback
อื
<laughs> ไม่รู้ยังทวงได้อยู่หรือเปล่าเนาะก็คือก็ไป
ม
up อึมมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืมขั้นแรกเหมือนว่าเราขูดออกใช่ปะขูด
ปริมาณขนาด
ครั้งแรกคือเอาออกไปเลย
เออใช่
เอาออกไปเลย
กลับมายังเป็นไซส์เท่าเดิมไหมครับพี่อุ้มหรือว่ามีการเพิ่มเล็กลง
เล็กลงกว่าเดิมค่ะ คือตอนแรกเนี่ยอุ้มใส่ 325 ซีซี ซึ่งมันแบบมันใหญ่
อ่า
มากกว่าตอนแล้วมันตอนนั้นมันจะแบบหนักอะเออมันหนักมันจะโป๊มันจะดูแบบตัวหนาๆ แล้วก็มันจะดูแบบ sex symbol ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนเนี้ยพอเราออกไปแล้วใช่ไหมคะก็ไม่มีซิลิโคนมาเป็นเกือบปีเนาะเออเพราะว่าก็ไม่ได้คิดว่าจะกลับมาทำอีกแล้วตอนนั้น
อืม
แต่พอเนี้ยได้กลับมาทำก็ ปรึกษาหมอว่าอยากได้แค่แบบว่าใส่เสื้อผ้าสวยเอออยากแบบว่าแต่งตัวแล้วมันแบบเมื่อก่อนเกาะอกไม่ได้ไง
อืม
มันจะฟูบไปหมดเลยแต่ตอนเนี้ยคือโอเคมันไม่หลุดแล้วอะไรเงี้ยก็ใส่แค่แบบ250ซีซีอะไรเงี้ย
อืมแล้วเป็นยังไงบ้างพอเห็นว่า ไอเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
พิเศษมันพิเศษมันพิเศษกว่าเดิมมันฝังชิปยังไง
มันพิเศษกว่าเดิมมีการฝังชิปอะไร เออ
มันมีการฝังไมโครชิปที่ซิลิโคนแล้วค่ะสมัยนี้
มันเป็นยังไง
คือ
มันเป็นยังไงครับ
คือเราก็ไม่เคยรู้เหมือนกันเพราะว่าเราทำรุ่นโบราณเนี่ยซิลิโคนมันก็จะไม่ได้มีบอกยี่ห้ออะไรเยอะแยะใช่ไหมคะแต่รุ่นใหม่เนี่ยคือเราใช้เป็นแบรนด์ซึ่งมันเป็นแบรนด์ของฝรั่งแล้วคือเขาอะจะมีการฝังชิปลงไปที่ซิลิโคนเพื่อที่ว่าเวลาที่เราจะสามารถไปทำที่ไหนก็ได้ในโลกใบนี้สมมติจะไปทำต่างประเทศเราอยากจะไปหาหมอเมืองนอกแล้วให้หมออะอยากจะรู้ประวัติของเราว่าเราทำซิลิโคนแบบไหนรุ่นไหนใช้อะไรเขาก็ใช้แค่เครื่องสแกน
เราก็ไม่เคยรู้ เราก็โบราณ ค่ะ
สแกนปุ๊บเราก็จะเห็นเลยว่าเราใส่ซิลิโคนมากี่ซีซี
อ๋อ
ทำตอนกี่ปีที่ผ่านมารู้รายละเอียดหมดแล้วก็จะมี
อ๋อรู้เลยว่าเป็นรหัส อ๋อก็เหมือนผลิตภัณฑ์เนาะคล้ายๆเออ
เหมือน ผลิตภัณฑ์ที่ QR code อย่างนั้นน่ะเอออันนี้ก็คืออยู่ในนมของเราก็คือเราก็จะมีการฝังไมโครชิปแล้วก็มันก็ง่ายต่อการทำงานของแพทย์ทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะมีแอปพลิเคชันให้เราแบบว่า
เออ อืม
เออมีแอปพลิเคชันเกี่ยวกับเรื่องของซิลิโคนอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องเป็นราวเลยเออ
อืม แล้วปรับตัวได้ยังครับพี่อุ้มเพราะว่าคราวนี้มันไม่ได้ใหญ่กว่าเดิมแต่เป็นแบบเล็กกว่าเดิมแต่ว่ามันแบบมันใช้ชีวิตอะไรยังไงมันดู happy สบายใจขึ้นไหมพี่
ตอนนี้มันเพิ่ง2อาทิตย์เองนะ
เออ
มันก็ยังชา ตอนนี้รู้สึกเหมือนตัวเองกินชานมเพราะว่านมชามาก <laughs> นมชาอยู่ข้างหนึ่งข้างเนี้ยจะชาจะรู้สึกแบบ
เออ
ยังเจ็บอยู่แล้วก็นี่ก็แบบ2อาทิตย์กว่าๆก็แอบขับรถแล้วนะ เออก็มาขับนี่ก็ขับรถมาทำงานเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องเป็นสาวสตรองแต่เราก็ต้องเหมือนแบบ
อืม เออ
ก็ต้องพยุงนี่คือพอหลังจากทำงานเสร็จอะก็ต้องใส่เป็นชุดชั้นในที่เป็นสำหรับคนที่ทำหน้าอกโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไอ้ก็ยังไม่ชินกับ ไซส์อันนี้เหมือนว่ามันแบบมัน
มันก็
การใช้ชีวิตมันก็เออ
เราชินกับการโล่งโจ้งไม่มีอะไรมาเกือบปีแล้วไงนึกออกไหมพอมันเรากลับมามีเราก็ต้องเหมือนลืมไปแล้วว่าเราต้องมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยเราต้องระวังเพราะว่าเรามีลูกน้อยซึ่งลูกน้อยเนี่ยแขนขาบางทีเขาไม่ระมัดระวังให้เราไงเตะมั่งตีมั่งมาโดนมั่งมาวิ่งเข้ามากอดอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีบ้างที่แบบว่าต้องระวังมากกว่าเดิม
เออเออเออ อ๋อ เออเออ ครับ เบรกๆอย่างนี้ใช่ไหมห้ามห้าม
ใช่ต้องแบบ อย่างเงี้ย
อืม
พอเป็น sex symbol แล้วก็ทุกอย่างความปังกลับมาเหมือนเดิมเราเชื่อตรงนี้ไหมอ่ะ
อุ้มว่ามันเป็นจังหวะชีวิตมากกว่าเนาะเหมือนว่าพอเราเหมือนแบบเรา plan ว่าโอเคถ้าเราจะกลับมาทำงานอะเราก็ควรจะต้องกลับมาใน part ให้ตัวเองที่มันดูดีขึ้นอย่างเงี้ยแล้วพอมันได้กลับมาทำแล้วมันก็เหมือนจังหวะงานมันก็เข้ามาเข้ามาเข้ามา ก็รู้สึกว่ามันก็น่าจะเป็นจังหวะชีวิตที่ดีอะนะคะที่อะไรๆมันก็ค่อนข้างลงตัวแต่ก็ต้องมีการบาดเจ็บเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์
อืม
<chuckles> เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าพี่อุ้มก็ถือเคล็ดเหมือนกันในการที่จะเปลี่ยน ไหม
ถือเคล็ด
ในการที่จะศัลยกรรม
เออ
ถือเคล็ดเลยเราเป็นคนที่มูตัวแม่ก่อนทำก็คือต้องปรึกษา อาจารย์ที่เรานับถืออะไรเงี้ยว่าแบบเราควรจะต้องทำวันไหนฤกษ์เวลากี่โมงต้องให้เป๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืมแล้วเป็นยังไงมันก็กลับมา
ปรึกษา
มากกว่าที่เราคิดไหมว่างานทุกอย่างมันลงตัวแล้วตอนนี้เพราะว่าแค่2 อาทิตย์งานก็ติดต่อเข้ามาเยอะเลย
น่าจะเกี่ยวด้วยนะคะว่าเหมือนว่าเราแบบ
เออ
คนอาจจะเห็นว่าสวยขึ้นจึ้งขึ้นปังขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็รู้สึกนี่สิอุ้มลักขณามันต้องเป็นแบบนี้มันต้องแบบเวอร์ชั่นแบบเซ็ก
อืม อืม
เวอร์ชันเซ็กซี่
ซี่เธอจะมานมแบนเหี่ยวๆยานๆมันก็แบบมันไม่ใช่อุ้มอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่ากลับมาทวงบัลลังก์ความเซ็กซี่ก็คืออุ้มลักขณาขึ้นโนหนึ่งแล้วตอนนี้
อืม
ได้ไหมอะ
ได
ได้
้
เราอุ้มมองว่ามันเป็นแบบ
จริงเหรอ
เออ
นั้นแล้วว่า ถ้าเป็นอุ้มลักขณาก็ต้อง
เออเราก็ต้องเป็นเวอร์ชั่นเนี้ยค่ะอืม
เออ
เราก็รู้สึกว่าเรามั่นใจนะเรารู้สึกว่าเรามั่นใจขึ้นเพราะว่าตอนที่เรา ไม่มีเต้าอะเราอะไม่ได้คิดว่าเราจะกลับมาทำงานแล้วไงเราก็จะรู้สึกว่าเราเฉยๆมากเลยกับการที่ไม่มีนมเราไม่ได้รู้สึกว่าใส่เสื้อผ้าไม่สวยก็ไม่เป็นไรเพราะว่าก็ฉันไม่ได้แบบคิดว่าฉันจะกลับมาทำงานหรือฉันจะอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คืออยู่ไปตามสังขารของตัวเองแล้วณตอนนั้นคือแขวนเต้าจริงๆแต่พอวันหนึ่งมันอะไรมันทุกอย่างมันเปลี่ยนไปมันถึงเวลาที่เราต้องกลับมาทำงานเราต้องกลับมาหาเงินเราต้อง
เออเออเออ
come back อะ เราก็ต้องทำตัวเองให้เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดเพื่อตัวเองนั่นแหละเพื่อให้ตัวเองมีความมั่นใจเราทำให้เราทำงานได้ดีแล้วรู้สึกว่าเรามีบุคลิกภาพที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราไม่ได้ทำเสียจนแบบใหญ่แบบน่าเกลียดน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำแบบสวย
การกลับมาครั้งนี้ของพี่อุ้มอ่ะเซ็กซี่ขึ้นจริงแต่ว่าพี่อุ้มมีน้องแล้วพี่อุ้ม
ๆใช่
รายการรับงานของพี่อุ้มคือเซ็กซี่ได้ระดับไหนครับ
การรับงานเหรอคะจริงๆแล้วเนี่ยมันทุกอย่างมันก็ต้องมี limit อยู่แล้วค่ะเอาเป็นว่า อย่างสิ่งที่อุ้มแบบ คือลูกอะน้องดิสนีย์เนี่ยเกิดมาโตมาเนี่ยพร้อมกับการดูแลเลี้ยงดูของเราเราสอนเราแต่งตัวเนี่ยลูกเห็นนะลูกช่วยเลือก ลูกช่วยคิด แล้วก็ทุกอย่างเราสอนลูกหมดว่าชุดนี้เราควรใส่แบบไหนกาลเทศะยังไงเพราะฉะนั้นการทำงานน่ะค่ะมันก็เหมือนกันเขาก็ต้องเขาและเขาก็เป็นเด็กที่เข้าใจมากว่ามันคือในเรื่องของการทำงานบางทีแบบเขาเป็นเด็กที่
ครับ
support อุ้มมากอะอย่างเมื่อวานเนี้ยจะออกขออนุญาตไปข้างนอกอะไรเงี้ยพอเขาเห็นเราแต่งตัวโอ้หม่าม้าสวยมากหม่าม้าต้องมีผู้ชายมาจีบแน่ๆเลย
อืม อ๋อลูกก็ cheer up เหมือนกัน
ลูกก็ cheer up เออมาต้องมีผู้ชายมาจีบหล่อๆแน่ๆเลยอะไรเงี้ยเออ
เอ อ เออ <chuckles> ตอนนี้มีหรือยังครับมีกระซิบกระซิบ
คะ ไม่มีเลย
เออ
ไม่มีเลยโล่ง
อืม แต่ก็คือเซ็กซี่แบบมี limit ใช่ไหมครับพี่ก็อาจจะไม่ได้โป
มันก็ต้องมี limit ค่ะใช่ๆเราก็ต้องมี limit ด้วยความที่เราก็เลข4แล้ว
๊ขนาด แต่ก่อน อืม
เราก็ต้องพิจารณาตัวเองด้วยอะนะคะ
อืมครับพี่อุ้มครับพอ
กับที่ผ่านมาที่เขาบอกว่ามีคนออกมาติติงว่าเรา ไม่เหมาะสม
อันนั้นไปว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำแล้วก็ใส่ชุดนั้นเดินอยู่สระว่ายน้ำซึ่งก็ได้มีการแจ้งไปแล้วนะพอมันเกิด drama ขึ้นน่ะ
อืม
คือเราก็ไม่คิดว่าจะมี drama หนักมากเพราะว่าตัวอุ้มเองอะเราดูสถานที่ที่เราไปว่าเราไปโรงแรมซึ่งเป็นโรงแรมที่เป็นโรงแรมส่วนตัวแล้วก็บริเวณที่อุ้มถ่ายอะค่ะคือมันจะเป็นบริเวณที่พอเราออกจากล็อบบีปุ๊บเราจะเดินไปห้องพักเราเนี่ยเราต้องผ่านสระว่ายน้ำที่อยู่กลางโรงแรมเลย
ครับ
สระว่ายน้ำสองข้างก็จะมีเป็นแบบ คนนอนอาบแดดว่ายน้ำเล่นน้ำแล้วก็เดินไปที่ห้องซึ่งระหว่างทางก็จะมีห้องอาหารร้านอาหารแล้วเขาก็จะมีบริเวณน้ำพุอะไรเงี้ยเราก็มองเล็งแล้วแหละว่าเฮ้ยเราใส่ชุดว่ายน้ำอะลงมาถ่ายรูปได้แต่ว่าเราไม่ได้อยากจะมาใส่บิกินีทั้งหมดเราใส่ชุดคลุมแต่ชุดคลุมของเราเป็น see through แล้วคือเราก็ได้อธิบายไปแล้วว่าอ๋อนี่มันคือสระว่ายน้ำนะคะเราก็ลงมาถ่ายรูปเล่นกับลูกสระว่ายน้ำแล้วเราก็ไม่ได้บอกอธิบายไปหมดว่าอ๋อเราต้องแบบเสร็จแล้วเราจะต้องถอดชุดเผื่อไปใส่เล่นน้ำนะหรือเสร็จเปลี่ยนชุดเพื่อไปกินข้าวอะไรเงี้ยคืออุ้มไม่ได้
เออ
in detail ขนาดนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องเข้าใจผิดกันเกิดขึ้นแต่พอ
อืม
เขาได้ทราบในสิ่งที่เราพูดไปแล้วอุ้มก็ได้มีการบอกไปแล้วค่ะว่ามันเป็นอย่างงี้ๆนะทุกคนก็เข้าใจแล้วก็แบบ ทุกคนก็ไม่ได้ด่าเยอะนะ
อืมแต่มัน drama หนักเหมือนกันไหมครับสำหรับการเซ็กซี่ครั้งนี้อะไรกับชุดนั้นอะไรอยู่ที่ว่ายน้ำ
สำหรับใช่กับ ใช่กับชุดนั้น
ก็ไม่คิดว่าจะเป็น drama เพราะว่าอุ้มก็ใส่ชุด
เออ
see through บ่อยมาก
เออ
แต่
อาจจะเป็นเพราะว่ารอบนี้เราถ่ายรูปกับน้อง
น้องด้วยเปล่า
ถ่ายรูปกับน้องทุกครั้งค่ะ ถ่ายรูปกับน้องตลอดเวลาเราจะมีลูกอยู่ในซีนชุดว่ายน้ำตลอดถ้าไปลองดูย้อนคลิปเก่าๆเล่นอยู่ริมทะเลริมสระอะไรแล้วอุ้มก็จะมีลงน้ำกับลูกเป็นเรื่องปกติมากเลย
แล้วทำไมคิดว่ารอบนี้เราถึงโดนแบบ
เขาเข้าใจผิดว่าเป็นห้าง คนเข้าใจผิดว่าอุ้มไปเดินห้างด้วยชุดซีทรูกับลูก
<chuckles> ตำนานใหม่ตำนานใหม่
ตำนานใหม่ใส่ชุดซีทรูแล้วข้างในเป็นบิกินี่เดินห้างกับลูก ก็เลยกลายเป็นดราม่าแต่พอเราอธิบายไปแล้วอ๋อมันคือสระว่ายน้ำโรงแรมค่ะ
อืมมีคนเข้ามาขอโทษไหมพี่
ก็
ว่าเขาเข้าใจผิดอะอืม
มีคนขอโทษเยอะค่ะมีคนขอโทษเยอะว่าแบบเข้าใจผิด
แล้วคนที่ต้นเหตุของการติเขาได้มีการ inbox หรือว่ามาการเคลียร์อะไร
อ๋อไม่ค่ะไม่
แต่เราก็ไม่ติดใจอะไร
เลย เราไม่ติดใจค่ะอุ้มเข้าใจค่ะคนเราก็มีทั้งคนชอบมีทั้งคนไม่ชอบมีทั้งคนวิจารณ์ดีวิจารณ์ไม่ดีเราเป็นคนสาธารณะเราต้องรับได้ในสิ่งที่คอมเมนต์มันจะเกิดขึ้นกับเราเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้อะไรก็ปล่อยผ่านนะคะแล้วเราก็ได้เข้าไปชี้แจงเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเขาก็ลบอันที่เขาว่าอุ้มไปนะแล้วเขาก็มาลงเป็นคลิปที่อุ้มแถลงว่าโอ้อยู่สระว่ายน้ำนะอะไรอย่างเงี้ยลงแล้วก็เลยไม่ได้ติดใจอะไร
แล้วต่อไปนี้มิวจะต้องแบบระวังเรื่องจะกล้าเซ็กซี่แบบเต็มที่ไหมเวลาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะต้องแบบระวัง
เออ
หรือว่าก่อนจะลองต้องชี้แจงให้มันเยอะขึ้นหรืออะไร
แบบดู
อาจจะต้องถ่ายบริเวณรอบๆให้เห็นชัดเจนมากขึ้น
ว่าอยู่ตรงไหน
แต่รอบขึ้น
ว่าอยู่ตรงไหน แต่เรื่องลดความเซ็กซี่มันก็เป็นตัวตนของเราอะ
อ่า
เราก็ไม่อยากให้คนมา judge เราว่าการที่เป็นผู้หญิงเซ็กซี่จะเป็นคนไม่ดีนึกออกไหมคะเพราะว่าอุ้มว่าอุ้มอยู่วงการมาก็คือนานแล้วแล้วอุ้มก็เป็น sexy star มาตลอดนึกออกไหมคะเราก็อยู่มาแบบนานแล้วแล้วก็เป็นเซ็กซี่มาตลอดถ้าเห็นอุ้ม
เซ็กซี่สตาร์เบอร์หนึ่ง
ใส่นุ่งขาวห่มขาวนี่ว่าแปลกกว่า <laughs> คนน่าจะไม่ชินมากกว่า
น้องดิสนีย์รู้ไหมครับกับเกี่ยวกับเรื่องที่แม่โดน drama หนักขนาดนี้กับเรื่องที่แบบถ่ายรูปอันเนี้ย
เขาไม่รู้ค่ะเขายังเด็กน้อย4 ขวบเองเขาไม่รู้เรื่องค่ะ
อืม ครับ
อุ้มแล้วเรา balance ความเซ็กซี่กับความเป็นแม่ยังไงอะหลังจากเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอะเนาะ
อย่างที่บอกค่ะว่าอุ้มเลือกกาลเทศะที่ที่จะไปไม่ใช่ว่าอุ้มไปใส่ชุดโป๊ๆเดินอยู่กลางห้างหรือไปเข้าวัดหรือว่าชีวิตปกติโอ้โฮแต่งตัวโป๊ตลอดเวลามันไม่ใช่ค่ะชีวิตปกติอุ้มก็คือกางเกงช้างเสื้อยืดอยู่บ้านโทรมๆจนลูกบางทีลูกต้องไล่ให้มาแต่งหน้าแต่งตัวด้วยซ้ำ ทีนี้เขาก็ชอบความสวยความงามแล้วคือ เขาก็ซึมซับและเขาก็รับรู้โดยการที่เราจะสอนบอกเขาว่าโอเคเนี่ยเราไปเล่นน้ำกันเราต้องใส่ชุดว่ายน้ำนะนี่เราไปออกกำลังกายต้องใส่ชุดออกกำลังกายนะนี่เราไปวัดนะลูกเราต้องแต่งตัวงี้นะคือมันเป็นการสอนแล้วก็ปลูกฝังเขาอะค่ะเพราะฉะนั้นอุ้มว่าอุ้มไม่ได้ทำอะไรที่แบบ น่าเกลียดโดยที่ผิดกาลเทศะ
เออ แต่อันนี้ก็ชี้แจงไปแล้วเนาะว่าสถานที่เป็นเหตุ
สถานที่เป็นเหตุ
เพราะคนเข้าใจผิด
ใช่ค่ะทุกคนเข้าใจผิดค่ะสถานที่เป็นเหตุไม่ใช่ค่ะนั่นมันคือโรงแรมที่มีสระว่ายน้ำส่วนตัวใครจะใส่บิกินี่เดินรอบโรงแรมก็ตามสบายเลยค่ะ
เออ ตัว ก็ได้ ก็เนาะโอเค มีข่าวว่าจะไปต่างประเทศคือไปพักใจเหรอครับพี่ลูก
อ๋อจะพาลูกไปฝรั่งเศสค่ะ
อันนี้คือเป็นทริปอะไรยังไงครับ
ทริป 2คนแม่ลูกเราไม่เคยได้ไปเที่ยวไหนกัน2คนแม่ลูกที่แบบไปไกลๆส่วนมากก็แค่แบบญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแต่พอดีว่าก็จะมีเพื่อนที่เขาแบบอยู่ฝรั่งเศสอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เลยอยากพาน้องดิสนีย์ไปแล้วคืออุ้มไม่เคยไปฝรั่งเศสแล้วอยากพาลูกไปดิสนีย์แลนด์อะไรเงี้ยก็เลยอะ
อืม ครับ
พร้อมแล้วไปลองดูไม่ลองก็ไม่รู้ว่า2คนจะรอดไหมอะไรเงี้ยเพราะเขาก็เริ่มโตแล้วอะไรเงี้ย
ไปนานขนาดไหนครับพี่
10วันค่ะ
ไป10 วัน
ไอเดียมันมายังไงที่ว่าจะแบบอยากไปเที่ยวกับลูกสองคน
มัน
ไอเดียคือเพื่อนค่ะ เพื่อนน่ะเขามีลูกสาวเหมือนกัน ซึ่งวัยใกล้ๆกับน้องดิสนีย์ แล้วเขาก็คือจะไปหาเพื่อนหาพี่เขาญาติเขาที่ฝรั่งเศสพอดี แล้วเขาก็เลยมาชวนเราว่าแบบเฮ้ยไปด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วลูกก็แบบอยากไปดิสนีย์แลนด์ที่นั่นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยไม่ต้องคิดอะไรมากเลยค่ะ พอคิดปุ๊บคุยกับเพื่อนปุ๊บก็เอาไปขอวีซ่าด้วยนี่เลยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ plan เลย
แต่ไม่ได้เป็นทริป heal ใจเราใช่ไหมครับหรือว่ามันก็เกี่ยวด้วย
มันก็เกี่ยวด้วยอยากอาจจะอยากไปพักใจ
มันไม่ได้
พักกาย
ให้สบายอะไรอย่างเงี้ย
อุ้มไม่ได้พักใจพักกายอะไรแล้วนะ ตอนนี้อุ้มว่าอุ้มสบายใจแล้วอยู่ในจุดที่แบบอุ้มโอเคแล้ว
อ๋อแสดงว่า
แต่ว่าเหมือนเราไปเขาเรียกว่าไปใช้ชีวิตอะค่ะ เราควรจะไปใช้ชีวิตได้แล้ว เราก็อายุขนาดนี้แล้วเนาะ เราก็ไม่รู้ว่า
move on
วันข้างหน้าเราจะเกิดอะไรขึ้น เราจะเป็นยังไง เราอยากใช้เวลาทุกวินาทีกับลูกให้มีความสุข เพราะฉะนั้นณวันนี้โอเคเราพร้อมเราก็ไป
อืม
จะมีแบบเสิร์ฟชุดเซ็กซี่แบบเราเป็นตัวแม่เซ็กซี่จะไปเสิร์ฟไกลถึงนู่นไหมแบบ
เสียดายมันหนาว
ไม่ได้เออ
อ้าวก็เสิร์ฟกลางท้าลมหนาวไง
อารมณ์ได้นะบางคนนะเขาต้องแบบ
มันหนาวแล้วขี้หนาว
อ๋อ
ขี้หนาวมากก็เลยแบบอดเลยใช่ไปหน้าร้อนเนี่ยต้องมีการเสิร์ฟช็อตเซ็กซี่แล้วล่ะ
เออ
แต่พอมาเป็นหน้าหนาวเนี่ยก็คงได้เห็นเวอร์ชันมิดชิดค่ะ
ครับพี่อุ้มเอาน้องขอย้อนไปถึงไปนิดนึงว่าคือเหมือนพี่อุ้มพูดแบบว่าตัวเอง move on ได้สำเร็จแล้วตัวเองจะไม่ได้มีใจอ่อนอะไรใช่ไหมครับพี่เพราะว่าทางขออนุญาตถามว่าฝั่งนู้นเขาก็พยายามปรับตัวให้ดีขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีใจอ่อนไหมครับพี่
คือณตอนนี้เราสองคนน่ะค่ะไม่ได้พูดคุยกันในเรื่องของเราสองคนแล้ว
อืม
ไม่ได้พูดว่าเราจะพยายามและจะปรับเพื่อให้เราทั้งสองคนกลับมาเป็นเหมือนเดิมเราทั้งสองคนไม่ได้มีการพูดคุยถึงจุดนี้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดณวันนี้คือเราจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเพื่อลูกจุดตรงกลางที่เราจะทำได้ก็คือเพื่อลูกณวันนี้สิ่งที่อุ้มกับเขาดำเนินไปด้วยกันก็คือเพื่อลูกอะค่ะซึ่งเขาก็ทำหน้าที่ของพ่อได้ดีเขาก็รับผิดชอบดูแลน้องดิสนีย์ได้เป็นอย่างดี
ครับ
เราก็ยังเปิดโอกาสให้เขาเนี่ยมาหาลูก
อา
เนาะเขาก็ยังมาส่งลูกไปเข้าโรงเรียนวันแรก
ใช่
เพียงแต่ว่าณ moment ของเราสองคนน่ะมันไม่มีแล้วมันมีเพียงแค่พ่อแม่ลูกแค่นั้นเลยค่ะ
เรียกว่า move on กันทั้งคู่แล้ว เหลือแต่ความเป็นพ่อแม่
Move on แล้วไหมเหรอคะอันนั้นต้องไปถามพี่เขา <chuckles>
แต่ตัวพี่อุ้มเองอะครับสำหรับตัวเอง
พี่ก็คืออยู่ในฐานะของพ่อแม่ลูกแค่นั้นน่ะค่ะ
ได้ครับ
โอเคโอเคขอบคุณค่ะ
โอเค